ในวันนี้นะครับพอจอพาทุกคนมาแอบส่อง skill ของบอสใหม่ที่กำลังจะเข้าใน patch 3.5 นี้กันนะครับกับในส่วนของบอส Lygus นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหลอดเลือดถึง 5 หลอดเต็มๆเลยทุกคนเรียกได้ว่าหนาใช้ได้เลยแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปขนาดนั้นนะครับถึงบอส Lygus นะครับจะเลือดเยอะก็จริง แต่มันก็มี mechanic นะครับที่ช่วยทำให้เราสามารถทำ damage ใส่มันได้มากขึ้นเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับพอจอพาทุกคนไปดูกันเนาะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพอจอจะ spoil เนื้อเรื่อง พอจอจะพยายามโฟกัสนะครับแค่ mechanic ของบอสเท่านั้น ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยพอจอจะไม่แตะเลย เอาจริงแล้วนะครับก็แตะไม่ได้ด้วยแหละ เพราะว่าพอจอค่อนข้างที่จะโง่เนื้อเรื่องของเกมนี้มากๆดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับแต่ก็ต้องขอเตือนทุกคนไว้เช่นเคยเนาะว่าข้อมูลรวมถึง footage ต่างๆนะครับที่พอจออัดมาในคลิปนี้ ได้มาจาก Content Creator s Server ซึ่งมันยังไม่ใช่ข้อมูลสุดท้ายของตัว Lygus นะครับ mechanic ของบอสตัวนี้อาจจะยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ ดังนั้นนะครับอย่ายึดเป็นสาระมาก ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นนะครับพอทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะครับอย่ามองเราช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จอไว้ แล้วเราไปเรียนรู้ mechanic ของบอส Lygus กันเลยดีกว่าครับ สำหรับบอส Lygus ตัวนี้นะครับจะเป็นบอสที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าออกสนาม ของตัวละครฝ่ายเรากับลูกน้องของฝั่ง Lygus ทุกคน ในร่างแรกนะครับถ้าทุกคนลองสังเกตไปที่ action bar ทุกคนจะเห็นแถบสีทองใช่ไหมเวลาที่ถึง turn ของแถบสีทองอันนี้นะครับ Lygus จะมีการเสกลูกน้องไททันออกมา 2 ตัวด้วยกันทุกคน ซึ่งไททันพวกนี้นะครับก็ไม่ได้มี mechanic พิเศษอะไร จะเป็นไททันที่เหมือนกับที่เราเคยเจอเลยแต่ว่าถ้าทุกคนลองสังเกตเพิ่มเติมนะครับไปที่หลอดเลือดของตัว Lygus ทุกคนก็จะเห็นสัญลักษณ์ infinity ที่เป็นสีทองใช่ไหมสัญลักษณ์นี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนร่างของตัว Lygus ทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันครบ4 stack Lygus ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกร่างหนึ่งและคำถามคือแล้วไอ้ stack นี้มันสามารถเก็บได้ยังไงใช่ไหมคำตอบคือมันจะสามารถเก็บได้ผ่าน 2 วิธีด้วยกันทุกคน วิธีแรกนะครับก็คือเมื่อ Lygus นั้นมีการเสกลูกน้องออกมา ผ่านแถบ action สีทองที่ปจพูดถึงเมื่อกี้ ซึ่งมันก็จะเป็นการเสกไททันขึ้นมาทีละ 2 ตัวใช่ไหมดังนั้น Lygus ก็จะได้2 stack ต่อ 1 การ action ของแถบสีทองแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือถ้าเรามีการ summon Memosprite ออกมา stack นี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นการเสกขึ้นมาจริงๆนะครับ อย่างการเสกมังกรของน้องข้าวเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าได้ แต่อย่างในเคสของไฮอาซีนนะครับ ที่โดยปกติแล้วไฮอาซีนจะมีอีก้าน้อยอยู่บนสนามอยู่แล้ว การกด skill ต่อสู้ของไฮอาซีนในกรณีแบบนี้ จะไม่นับว่าเป็นการเสก Memosprite ขึ้นมาใหม่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับตัวละครที่มีความสามารถในการเสก Memosprite ออกมาเรื่อยๆ เช่นในส่วนของแคสโตริสก็จะทำให้ Lygus นะครับสามารถเปลี่ยนร่างได้ไวขึ้นทุกคน ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะเวลาที่ Lygus นั้นมีการเปลี่ยนร่างในแต่ละครั้ง Lygus จะโดน debuff นะครับทำให้มันโดน damage แรงขึ้น 50% แล้วก็ debuff นี้สามารถ stack กันได้ เพราะฉะนั้นแปลว่ายิ่งเราทำให้ Lygus นะครับเปลี่ยนร่างได้บ่อยครั้งมากขึ้นเท่าไหร่ ทีมของเรานะครับก็สามารถทำ damage ใส่บอสตัวนี้ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองทุกคนแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปนะครับจนถึง turn ที่ 2 ของ Lygus นะครับ Lygus ก็จะมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกคน ซึ่งท่านี้นะครับก็จะเป็นการมอบเอฟเฟกต์พิเศษ ให้กับตัวละครของฝ่ายเรา 1 ตัวนะครับเป็นเวลา 1 turn ด้วยกัน ซึ่งตัวละครที่ได้เอฟเฟกต์นี้ไปนะครับก็จะได้ action ทันที พร้อมกับว่าก็จะสามารถกดใช้งานท่าไม้ตายได้เลยด้วย แต่ก็จะแลกกับการที่ว่าถ้าเรากดใช้ท่าไม้ตายที่ Lygus มอบให้มานะครับตัวละครตัวนั้นก็เสียเลือดไปทั้งหมด 50%ด้วยกัน และการเสียเลือดจากเอฟเฟกต์นี้นะครับจะไม่ทำให้ตัวละครของเราตายเนาะซึ่งอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายที่ใช้พลังงาน หรือว่าเป็นท่าไม้ตายพิเศษนะครับเช่น ulti อากิรอน ulti เฟอร์เซียล ulti Phainon หรือว่า ulti น้องข้าว ก็คือจะได้ทั้งหมดนะครับแล้วถามว่าถ้าไม่ใช้ท่าไม้ตายจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือเราจะไม่เสียเลือด 50%ทุกคน แต่ว่าท่าไม้ตายที่เราได้มาจากเอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไปเหมือนกัน มันคือ all or nothing นั่นแหละเนาะ สำหรับ mechanic สำคัญของ Lygus ในร่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้ทุกคน คราวนี้พอจอพาทุกคนมาดูที่ร่าง 2 กันต่อบ้าง ซึ่งก็อย่างที่พอจอบอกไปนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อสัญลักษณ์รูป Infinity ที่หลอดเลือดของ Lygus ครบ4 stack ซึ่งหลังจากที่แปลงร่างมานะครับตัว Lygus ก็จะโดน debuff โดน damage แรงขึ้น 50%และถ้าทุกคนลองสังเกตที่สถานะบนตัว Lygus นะครับทุกคนก็จะเห็นว่า debuff ต่างๆที่เราทำการแปะใส่ Lygus ไว้ในร่างแรก มันก็จะตามมาที่ Lygus ในร่างใหม่นี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับการแปลงร่างของ Lygus มันไม่ใช่การเปลี่ยน phase ของบอสเนาะนั่นก็แปลว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ plan อยากจะเล่นทีม damage ต่อเนื่อง อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องมานั่งกังวลใจไป ว่าต้องมานั่งแปะ dot ใหม่ทุกครั้งนะครับที่ Lygus แปลงร่างหรือเปล่า เพราะว่า dot damage นั้นสามารถข้ามการแปลงร่างได้นะครับโดยที่ phase นี้นะครับมันจะเหมือนกับเราเล่น Pure Fiction อยู่เลยทุกคน ก็คือ Lygus นั้นจะมีการเสกลูกน้อง Dark Tide ออกมาเรื่อยๆ บนสนามจะมี monster 5 ตัวตลอดเวลาแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับตัวละคร damage หมู่อย่างในส่วนของท่านเฮอร์ต้าก็จะค่อนข้างเก่งเวลาที่เจอ Lygus ในร่างนี้เลยทีเดียวเนาะแล้วก็หลังจากที่เข้าร่างนี้มานะครับ Lygus ก็จะมีการส่งเอฟเฟกต์พิเศษที่เป็นการเรียก action แล้วก็แจกท่าไม้ตายเหมือนกับร่างแรกเลย ที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือจะส่งให้ 2 คน แทนที่จะเป็นแค่คนเดียว และ Lygus ในร่างนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Infinity นะครับที่หลอดเลือดเหมือนกัน ซึ่งสัญลักษณ์ Infinity ตรงนี้นะครับก็จะตันที่ 10 stack และ mechanic นั้นก็จะเหมือนกับร่างแรกเลย ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ครบ 10 stack Lygus ก็จะมีการแปลงร่างนะครับกลับสู่ร่างเดิม พร้อมกับโดน debuff โดน damage แรงขึ้นอีก 50% ซึ่งสามารถซ้อนทับกับอันแรกได้ เท่ากับว่าหลังจบร่างนี้ไป Lygus ก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับเป็น 100%เนาะคำถามต่อมาคือแล้วไอ้10 stack ตรงนี้นะครับสามารถเก็บได้ยังไง วิธีการเก็บนั้นเหมือนกับร่างแรกหรือเปล่าคำตอบคือไม่เหมือนกันทุกคน10 stack นี้นะครับจะเก็บผ่าน 3 วิธีด้วยกัน 1 คือการกำจัดลูกน้องของ Lygus ที่ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ 2 คือการที่ตัวละครในทีมของเรานะครับหมดสภาพการต่อสู้ ซึ่งอันนี้จะไม่นับการส่งเพื่อนร่วมทีมออกจากนอกสนามของตัว Phainon นะครับแล้วก็วิธีที่3นะครับก็คือเมื่อ Memo Spike หายไป ยกตัวอย่างเช่นเราระเบิดมังกรของตัวน้องข้าวเป็นต้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเก็บ stack ผ่านวิธีแรกนั่นแหละทุกคน ก็คือการกำจัดลูกน้อง Lygus เนาะแล้วพอจอต้องบอกว่าเราต้องรีบกำจัดด้วย เพราะว่าถ้าทุกคนลองสังเกตไปที่ Action Bar นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันมีแถบสีแดงอยู่ แถบนี้นะครับจะเป็นแถบที่ buff ท่าไม้ตายของตัว Lygus ทุกคน ทุกครั้งที่แถบสีแดงนี้นะครับทำการ action ท่าไม้ตายของ Lygus จะมี damage ที่แรงขึ้น และท่าไม้ตายนั้นก็จะมีความสามารถในการแปะพัวพันใส่ตัวละครในสนามของเรานะครับได้หลายตัวมากขึ้นด้วย โดยท่าไม้ตายของ Lygus นั้นจะเกิดขึ้น ตอนที่เราทำการเก็บ stack Infinity ของตัว Lygus นะครับครบ10 stack ซึ่งมันก็จะเป็นการทำ damage ใส่ตัวละครของเราทุกตัวบนสนาม โดย damage นี้ก็แชร์อย่างเท่าๆกัน ตามจำนวนตัวละครในสนามเนาะก็คือถ้ามีคนหารเยอะ แต่ละตัวละครก็จะโดน damage เบา แต่ว่าถ้ามีแค่ตัวละครเดียวในสนามนะครับ อย่างในส่วนของ phainon อันนี้ก็คือ phainon รับเต็มคนเดียวเลยอ่ะแต่ก็ไม่เชิงว่า phainon จะไม่เก่งกับ lygus นะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือถ้า phainon นั้นอยู่ในร่างของคาสลาน่าอยู่ การที่ phainon ตายในร่างนี้นะครับมันก็จะเป็นแค่การกลับร่างเดิมเฉยๆ แถม phainon ก็สามารถกดแปลงร่างกลับมาได้ทันทีด้วย เพราะว่าตอนที่ lygus นั้นทำการแปลงร่างมา มันส่งเอฟเฟกต์เปิดใช้ท่าไม้ตายมาให้เราตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า phainon เจอ lygus ได้แบบ easy easy เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ lygus ในร่างนี้นะครับก็จะมี buff พิเศษให้ลูกน้องมันด้วย ก็คือในแต่ละ turn นะครับที่ลูกน้องของมันทำการ action มันจะได้ action เบิ้ลอีกหนึ่งทีด้วย ซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เยอะมากสำหรับทีมบางทีมทุกคน ยกตัวอย่างเช่นทีมของน้องข้าวนะครับการที่ monster ตีเราบ่อยๆ ก็แปลว่าน้องข้าวจะสามารถเสกมังกรได้บ่อยขึ้น หรือว่าสำหรับทีม DoT นะครับอันนี้ก็ดี เพราะว่าการที่ monster action บ่อยนะครับมันก็จะโดน damage DoT บ่อยขึ้นเหมือนกัน หรือตัวละครอย่าง phainon นะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่ เพราะถ้าเคาน์เตอร์ของตัว phainon ก็สามารถเก็บ stack เพลิงทันวิญญาณได้เยอะมากขึ้นนั่นเองทุกคน เวลา counter damage ในแต่ละครั้งนะครับก็เลยจะแรงขึ้นมากๆแต่ว่าในทางตรงข้ามนะครับทีมไหนก็ตามที่ไม่ได้ประโยชน์จากการที่ monster action บ่อย ก็จะกลายเป็นว่าทีมนั้นก็จะโดน damage แรงขึ้นกว่าปกติเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าบอส lygus เนี่ยค่อนข้างที่จะวัดความเก่งของตัวละคร sustain ใน ID ของเราประมาณนึงเลยเนาะแล้วพอ lygus นะครับใช้ท่าไม้ตาย lygus ก็จะกลับเข้าสู่ร่างเดิมนะครับแล้วมันก็จะวน loop แบบเดิมใหม่เลยทุกคนคร่าวๆสำหรับ mechanic ของบอสตัวนี้ก็จะมานี้เลยเนาะเป็นยังไงบ้างทุกคนนะครับกับบอส lygus ตัวใหม่ตัวนี้ เห็นแล้วรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ตอนเปิดเซิร์ฟจริง เพื่อนๆ plan จะเอาทีมไหนนะครับมาเจอกับบอสตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกพอจอกันได้เนาะส่วนคลิปนี้นะครับพอจอขอทิ้งท้ายไปด้วยโชว์เคสของบอสตัวนี้แล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้พอจอขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
The way I go through with red roses burn my eyes. Cold rain starts pouring hard. I'm being called upon. Never let you go is why I did them all for a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive bravely.
I wish I could wake from the dream each time I dream. There's a long night coming soon. I shine as let shine. Never let you go. Is why I did them all for a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive, bravely. Never let you go. Is why I did them all for a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive bravely. Never let you go is why I did them all for a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive bravely.
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ
Wish I could wake from the dream each time I dream. There's a long night.